สวัสดีค่ะนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุงหนิงก็อยู่กับรถเอเวอเรสต์ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะนุงหนิงอยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สี่ ปีซ้อนเลยค่ะ แล้วก็รถเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ เป็นเอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตเพิ่ม Packge ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ แต่ออกมาได้สวยเนี้ยบละเอียดละออขั้นสุด เดี๋ยวหนิงพาชมเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราทำเป็นทรง Raptor ค่ะ Ford เอฟ โฟร์ ดี แบบนี้ สีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งจากค่าย AKC ค่ะ สั่ง request เป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถค่ะ ไฟหน้านะคะ C-clamp สวยๆจากโรงงานนะคะ พร้อมกับรมโคมสีชาแบบนี้นะคะ เพื่อให้รถนะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ล้อแม็กก้านวายขอบ ยี่สิบ สีดำด้านแบบนี้นะคะ สวยเข้าเซ็ตมากๆรัดด้วยยาง Toyota Open Country ค่ะ เป็นยาง เอ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ เนี้ยบจัดเต็มมากๆค่ะ ปีกนกปรับองศาแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ เรา wrap สติกเกอร์สีขาวด้านแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ พี่ขาสวยจริงๆ อยากให้พี่ๆได้มาเห็นสีจริงนะคะ ว่าเขาเนี้ยบลงตัวไม่เหมือนใครเลยค่ะ พร้อมกับ wrap สติกเกอร์สีดำด้านครึ่งคันด้านบนนะคะ ไปถึงหลังคาเลยค่ะ เก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ หมดจดทุกสัดส่วนค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้ครบเลยนะคะ คู่ตัวสปอยเลอร์ ไฟด้านท้ายนะคะ ก็เป็น signature ของ Ford ค่ะ พร้อมกับรมสีชาให้เรียบร้อยชายด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งจากค่าย AKC ค่ะ สวยงามเลยนะคะ เลือกทำเป็นสีดำด้านค่ะ และที่สำคัญนะคะ ด้านข้างนี้หนุ่งหนิงก็ยังใส่ท่อ เอช เค เอส ให้ด้วยค่ะ เป็นปลายคู่ออกข้างแบบนี้นะคะทำให้รถดูหล่อดูดันจัดเต็มค่ะ มาดูที่ด้านในกันบ้าง ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตสุดๆ พร้อมกับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง หน้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีครบพร้อม คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะคะ อัตราเร่งดีมากๆ พวงมาลัย multifunction มีล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะคะ แบบ Stop and Go ตรวจจับความเร็วจากคันข้างหน้าด้วยนะคะ เซตค่าตั้งค่าทุกอย่างค่ะ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองนะคะ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยได้ด้วย ทุกอย่างนะคะ ลงตัวกับรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับฟีเจอร์ระบบ safety มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถหลังการชน ระบบช่วยหักเลี้ยวพวงมาลัยกระทันหันนะคะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีคนเดินตัดผ่านถนนค่ะ ระบบช่วยเบรกออโต้นะคะ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ทุกอย่างค่ะอยู่ในรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยลงตัวเนี้ยบดูดีขั้นสุดนะคะ ใครที่อยากขับรถหล่อๆแบบนี้กริ้งกลางหานุงหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นุงหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สี่ ปีซ้อนยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ